สวัสดีครับสมาชิกและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นนะครับฝากสมาชิกกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดรูปกระดิ่งให้แอดด้วยนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับแอดก็มีข้อมูลมาฝากสมาชิกทุกท่านนะครับ เป็นสูตร อ่าชุดสามตัวเนาะระยะสั้นนะครับ เป็นสูตรใหม่ เพิ่งเดินมาได้สถิติย้อนหลังนะครับ เดินมาได้ สี่งวดนะครับ ครับผมก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับไปดูไปสำรวจดูสูตรพร้อมกันนะครับ ว่า สูตรใช้ข้อมูลส่วนไหนมาคำนวณบ้างนะครับ และเดินมาแล้วกี่งวดนะครับ สถิตินะครับ เดี๋ยวขยายขึ้นนิดนึงนะครับ สถิติก็เดินมาแล้วสี่งวดนะครับ งวดแรก ที่ เข้าก็จะเป็นงวดห้าเก้าสามนะครับ งวดแรกนะครับคำนวณหลักร้อยออกมาได้เลขห้าหลักสิบได้เลขเก้ากับเลขศูนย์นะครับ หลักหน่วยตัวเดียวคือเลขสามนะครับจับคู่ได้สองชุดก็จะได้ห้าเก้าสามกับห้าศูนย์สามนะครับ ในงวดนี้ออกห้าเก้าสามนะครับผม งวดต่อมาครับทีนี้งวดต่อมา งวดต่อมาก็ใช้สูตรเดิมเหมือนเดิมนะครับหลักร้อยคำนวณออกมาได้ อ่า เลขห้าเหมือนเดิมนะครับหลักสิบได้ศูนย์กับหนึ่งหลักหน่วยได้เลขสี่ตัวเดียวนะครับจับชุดได้สองชุด คือห้าศูนย์สี่ ห้าหนึ่งสี่นะครับผลออกคือห้าศูนย์สี่นะครับผมก็ถูกไปเป็นงวดที่สอง งวดที่สามครับ ส่วนหลักร้อยนะครับก็คำนวณออกมาได้เลขห้าเหมือนเดิมเลย ส่วนหลักสิบก็ได้เลขเก้ากับเลขศูนย์นะครับหลักหน่วยได้เลขสามจับคู่สองชุด ห้าเก้าสามกับห้าศูนย์สามผลออกงวดนี้คือห้าศูนย์สามนะครับก็ถูกไปเป็นงวดที่สามนะครับ งวดที่สี่งวดที่ผ่านมานะครับผลการคำนวณหลักร้อยนะครับออกมาได้เลขสาม ส่วนหลักสิบได้เลขสองกับเลขสาม หลักหน่วยได้เลข หกนะครับ จับ คู่จับชุดกันได้สองชุดนะครับคือสามสองหกกับสามสามหกนะครับ ในงวดนี้ผลออกคือสามสามหกนะครับก็เข้าเป็น งวดที่สี่นะครับผม มาดูงวดนี้แล้วแล้วก็ไปคำนวณไปพร้อมกันนะครับ สูตรหลักร้อยนะครับข้อมูลที่จะนำมาคำนวณจะใช้หลักร้อยสองครั้งนะครับหลักสิบหนึ่งครั้งแล้วก็หลักหน่วยล่างนะครับหนึ่งครั้ง ได้เท่าไหร่ให้บวกเลขคงที่คือเลขสี่ครับผม ผลการคำนวณงวดนี้นะครับออกมาได้เลขสี่ในหลักร้อยนะครับส่วนหลักสิบนะครับข้อมูลที่จะนำมาคำนวณ สามตัวนี้จะใช้เลขท้ายครั้งที่สองนะครับนี่ตัวนี้คือเลขท้ายครั้งที่สองนำมาตั้งนะครับ จะใช้หลักร้อยกับหลักหน่วยนะครับบวกกันในที่นี้คือหกกับแปดบวกกันได้เลขสี่เอาเฉพาะตัวท้ายมันครับ สี่บวกเก้าก็เป็นสิบสามก็ได้สามนะครับตัวแรก ตัวแรกนี้ได้เลขสามเราเอาเฉพาะตัวท้ายมันนะครับ บวกเพิ่มอีกหนึ่งแต้มนะครับก็จะเป็นสี่นะครับเป็นการขยายสูตรเนาะ อันนี้คือสูตรหลักสิบนะครับได้สามกับสี่ ส่วนสูตรหลักหน่วยก็ใช้ตำแหน่งเดิมเหมือนเดิมเลยคือหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สองนะครับกับหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สองเหมือนกันนำมาบวกกัน แต่นำมาบวกกับเลขคงที่ จะต่างกันก็คือเลขคงที่เลขสามนะครับตัวนี้ในสูตรหลักหน่วย หกบวกแปดเป็นสิบสี่ก็ได้สี่ สี่บวกสามมาเป็นเจ็ดนะครับตัวนี้เป็นสูตรตัวเดียวนะครับอ่า เพราะฉะนั้นงวดนี้ก็สรุปได้ว่าตามสูตรนี้ก็จะได้จับชุดได้สองชุดคือ สี่ สาม เจ็ดกับสี่ สี่ เจ็ดครับผม ให้ทุกท่านได้นำไปพิจารณากันนะครับชอบก็ค่อยตามนะครับไม่ชอบก็ดูเพื่อความบันเทิงก็ได้เด้อ <laughs> คลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ